O C, we've got a caller with a lead on the chemical attack. Says he'll only speak to you.
Identify yourself. Mac, this John. We put a lot of names in the clock tower this week, lad. It was Makarov. The bastard slipped through my fingers in Sierra Leone. What does M I six know? Oh, you're on everyone's shit list, John. There's no way I could get you clearance. Don't give me that. You still owe me for Pripyat, and I'm calling it in. Easy, son. All right. We've traced the delivery freighter to an outfit in Bosaso, Somalia. It's run by a nasty piece of work named Morabi. My hands are full with the bleeding at home, so you're on your own. Good hunting.
What's the security look like?
Strictly second division. Local triggermen guard the compound.
We'll stick out like bollocks in a bulldog. Stealth's not an option.
Then we just have to kick in the front door. Tell Nikolai to ready his men.
Just move quick and we can snag Warabi before he bolts. The sandstorm's moving in fast. We only have one shot at this.
โอเค สวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK ที วี อยู่กับผม Nesserker และนี่คือเกม Call of Duty Modern Warfare สาม part ที่ แปด กันแล้วนะครับ เฮ้ยเยอะคน นี่เราได้รับบทเป็นยูริเหมือนเดิม เฮ้ย ใครวะ เตะไปแบะเนี่ยปืนที่เราได้มาปืนอะไรบ้างเนี่ย เออรู้สึกจะเป็นปืน เอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ต้องดูแล้วไอ้สัตว์ไอ้ Desert กับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับ แปงแปงแปงเบื้องอ่าเบื้องเออเอ้ยเฮียบ เออ แสบ ให้ไปไหนวะ follow นอนยิงแล้ว คว้างระเบิดเหรอ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออโน้ตบุ๊กไอ้เอ้ย iPad ไอ้สัตว์ เตียงตือเอ้ยไอ้สัตว์ Sorry guys เปียง monster บ๊อบ ตายตายนะ พี่เหี้ยวะ แป้ง ตื้อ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 อีเหี้ยอะไรวะ อีกสี่ เหมือนเดิมแก iPad แม่งเอ้ยห้ามยิงพวกตัวเองด้วยวะ มันยากกันเนี่ย แปะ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  แปะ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  เย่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  เย่ sexy lady โอเคเล่นเสร็จแล้วนะไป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  เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โดดลงมาไม่กลัวกูเลย เฮ้ยไอ้สัตว์ ฟันไปแดกฟู move move yeah เฮ้ยเหี้ยเอ้ย แป้งแกเอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์ ฟัน ตายแล้วนี่วะ สี่สิบเมตรกูขึ้นข้างบนดีกว่า ที่ วี ไอ พี นะ สัตว์เอ้ยเอ้ยเหี้ยใครวะ โว้ยนอนก่อนละ เอ้ยเฮ้ยเพิ่งยิงดิวะ เฮ้ยผิดแกชอบไปกดเลขสามอะไรไหนแพ้ต่อ ปือมอนสเตอร์บอบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หลบอยู่ในบ้านนี่หว่าไอ้สัตว์ แม้ว่ากูยิงไม่โดน ห้องเหรอ แปลกหลับหลับหลับ เอ้ยเฮ้ยเอ้ย พี่เบาเนี่ย ยากพอสมควรภารกิจเหี้ยเนี่ย เอ้ยข้างบนนี่ว่าไอ้สัตว์ทำไมว่ายิงเหี้ยอะไร โอ้ยจอแดงเลยเหี้ย ดีไม่หล่นลงมาตาย Follow อ่ะ follow อ่ะไพ่อ่ะโอ้เช้าอ่ะ เรียวสลอด reloading ไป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  ไอ้ยูเซอร์บิไกเซสเอ้ย มึงมึงไปไหนแล้ว เฮ้ยตายวะไม่ตายไม่ตายด้วย เฮ้ยอีเหี้ยเอ้ย แป้งเอ้ยเครื่องบินนี่หว่า ทางไหนวะ ทางไหนนะสรุปทางนี้เหรอ เอ้ยไอ้ตัวจีเอ้ยยิงไม่เป็นไรด้วย ไหนวะ ไอ้เหี้ยเนียนชิบหาย วู้ฮู้ เย้ sexy lady full slaughter ตรงนี้ต้องยิงให้ดีต้องยิงให้ดีแป้งหลับแป้งหลับแป้งอะแป้งอะแป้งอะหลับเออ มึงมึงอ่ะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้เอ้ยไปจัดการอือหือตีบ โหสัตว์เลยอะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหน้ากากผ้าทำไมเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย หน้ากากเหี้ยอะไรสักอย่างอู้เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อืมรู้สึกจะเป็น สารอะไรสักอย่าง ดูท่าน่าจะเป็นระเบิดกินตดนะระเบิดตดนี่เองที่ชอบเด็กเกรียนชอบมาเล่นในโรงเรียนเออเหยียบขาเออ เออปล่อยกูเหี้ย กูไม่อยากตายเหี้ยกูเดี๋ยวกูจ่ายค่าฮอทดอกให้สี่ชิ้นนะกูไม่แถมแล้วเออเอานี่ไป ดีมากแล้วนี่ไปด้วยแม่งเออ โคตรวะพายอะ เหี้ย ใครวะ ตอนอากาศได้แล้วอ่ะเออ ทำไมต้องทำเสียง ถามนั่นทำไมต้องทำเสียงอย่างเงี้ย ก็กูหรอกอะ ยาวอ่ะ เย้เครื่องบินมารับเราแล้ว mission fail เอ้ย mission the complete เอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้สัสโอ้หาที่ cover ก่อน อะไรวะมีคนมีคนสู้ไหมเฮีย อืมไม่เบาเนี่ยเยอะเหมือนกันเนี่ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยว ข้างบน ซูม โทษทีโดนหัว อืมไม่เห็นนะบอดแม่งโง่ชิบหาย ไหนวะเอ้ยนั่นไง หัวง่าหัวง่า ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้เอ้า ใครแม่งเดินไปให้เขาระเบิดไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์แหวนนี่ไปแดกหนึ่งลูก แดก เฮ้ยเยอะเยอะเยอะใช้ได้นะใช้ได้ ต้องแอบไปข้างหลังมัน เหี้ยเร็วอ่ะกู ไปไกลไกล ไกลไปได้ตายตายตายมึงอ่ะเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ระเบิด กูลมยิงแล้วตัวเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์ระเบิดไอ้ควายเฮ้ยไอ้เหี้ย เรามีทางลับอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์อับจิ เราโดนกดดันอยู่เนี่ย หลับ เฮ้ยเฮ้ย คอย support เพื่อนจากด้านบนเนี่ยนะ เอ้ยสัตว์เอ้ย เอ้ยไอสัตว์ ไม่ตายเอาตายแล้วนี่หว่า เอ้ย follow เร็วๆดีวะให้กูนำอีกโอ้ เอื้อ เวลาแม่งก็มีจำกัดเบอร์สองนาทีเอ้ยเอาไปนู่นกันแล้วกูมานี่ทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า ไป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  อู้สิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออโดนทับไป เฮ้ย เอานี่ไปก่อนนำไประเบิดนำวิธี แบงเอาไม่ระเบิดดิเฮ้ย ระเบิดช้าชิบหาย รู้สึกเคลียร์เคลียร์มึงเหรอเนี่ย ไปไหนวะเอ้ยโว้ย เอาน้ำไปหนึ่งลูกอีกนะ เออหลับไปเอาเหี้ยไป ไปหลับด้วยเย้ย ชิบหาย เฮ้ยขึ้นมาแล้ว นิโคลาย เย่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  ไปไหน เฮ้ยหอมรับเราแล้วเย่ เย่อะไรวะ โอ้ยเล่นอีกนี่ มาไม่ยั้งไม่ยั้งเล่นอีกชอบชอบชอบ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้จำไอ้เฮียจำจำเป็นเย้ วู้ โอ้ พายุทะเลทราย เฮ้ยเอ้ยมองเห็นเลยเนี่ย มีได้ไงวะอยู่ดีก็มาเฉยเลยโอ้โหเอ้ย ไปทางไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยเว้ย follow follow ดื้อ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 เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮียกระสือไอ้สัส ใช่ป่าวะ อะไรวะเนี่ย อ๋อมองไม่เห็นเราเว้ยเฮีย แปะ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  เราไปสัตว์ นี่ไปหนึ่งลูกก่อนนะ กูยังไม่เห็นศัตรูเลยเนี่ยเอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ยฟาดไม่ทันไอ้สัสเออรู้วงแขกไอ้เหี้ย มึงยำไข่ดาวเลยเหรอ ลบ อ่าเสร็จกูแล้ว มึงแพ้แต่มาเจอหน้ากูแล้วนะ เป็นทางไหนวะเฮียเอ้ยงงชิบหาย มองไม่เห็นไม่มีอะไรที่บ่งบอกง่ายกว่านี้เลยเหรอ ยิงไปก่อนละไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์อะไรวะ ยิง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  มองเหี้ยเลยเดินไปแล้วแล้ว อู้ชักช้าว่ะไกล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  อือไกลระเบิด เหี้ยเวลาอย่างงี้ยังมันจะมาเล่นไก่โอ้ เฮ้ยอะไรอะเครื่องบินจะไปเอาเครื่องบินอีกเหรอเครื่องบินพังแล้วนะ เฮ้ยเหี้ยใครยิงวะ สัตว์มองไม่เห็นเลย โอ้ มองตรงไฟฉายมันน่ะเหรอ งั้นก็นู่นเหรอวะ เฮ้ยโดนด้วยเว้ย ไอ้เหี้ย ยากพอสมควร เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยนั่งเจ็บอยู่อ๋อนั่ง นั่งกำ นั่งกำไข่อะ นั่งอยู่คนเดียวนั่งบิดกระเจียวเคี้ยวหมากฝรั่ง อืม ต้องเดินไปทางสว่างไอ้เหี้ยพระอาทิตย์ไอ้สั้น เอาลงไปอ่ะ ลงไปลงไปเลยลงไปเลยเอ้าไอ้เหี้ยปล่อยเพื่อนไปเลยไอ้สัส คุยไม่ห่วงเพื่อนเลยนะเอ้าไอ้เหี้ยโซฟแบกแทน ดีเคดีแล้วมันน่ากุยเกียดแบกกูขอขึ้นด้วยนะเว้ย กูไม่มีตั๋วแต่กูขึ้นได้นะ อ้าวนี่แถมให้หนึ่งลูกกันนะ เอาหมดเลยไอ้เหี้ย
We get in there in the middle of a bloody war.
แปง จบยังวะ Mission complete guys สวัสดีครับ